เอกสารนี้เป็นหลักฐานที่ผู้สมัครสวระดับจังหวัดเชียงใหม่ ยื่นให้กกต.ตรวจสอบค่ะ โดยอ้างว่าผู้สมัครจำนวนมากมีคุณสมบัติไม่ตรงกับกลุ่มที่สมัคร เช่น ประกอบอาชีพไม่ตรงกับกลุ่มอาชีพที่สมัคร โดยกลุ่มผู้สมัครที่ตกรอบรวมตัวกัน และเตรียมยื่นหนังสือร้องเรียนไปยังศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดเชียงใหม่ 21 มิถุนายนนี้
วางกลุ่มละ นะครับ5คนต่ออาชีพใน3อาชีพต่อรายอำเภออันนี้เป็นแพทเทิร์นเดียวกันทั้งหมดเลยซึ่ง มันมีผลกระทบนะฮะสร้างความบิดเบือนนะฮะให้ผลการแข่งขันนั้นไม่ตรงกับความเป็นจริงนะครับอันนี้คือประเด็นที่หนึ่ง
นายนพดลสุยะผู้อำนวยการกกต.เชียงใหม่บอกว่าถ้าตรวจสอบแล้วว่ามีคุณสมบัติต้องห้ามหรือไม่มีคุณสมบัติตามที่กำหนดสุดท้ายก็จะถูกตัดสิทธิ์ในรอบประเทศอยู่ดีครับ ขณะที่ผู้สมัครสวระดับจังหวัดของบุรีรัมย์นะครับตั้งข้อสังเกตคล้ายๆกับกรณีของจังหวัดเชียงใหม่ครับอ้างว่าผู้สมัครที่ผ่านการเลือกสวมีคุณสมบัติไม่ตรงกับกลุ่มที่สมัครจึงนำเอกสารร้องเรียนกับกกต.จังหวัดนะครับให้ตรวจสอบว่ามีขบวนการจัดตั้งหรือว่าฮั้วผลการเลือกสวหรือไม่ครับ
เช่นเดียวกับผู้สมัครสวระดับจังหวัดขอนแก่นนะคะ ตั้งข้อสังเกตว่าการลงคะแนนของผู้สมัครบางคนอาจจะเข้าข่ายฮั้วหรือจัดตั้งคนมาลงคะแนนหรือไม่ เนื่องจากผู้สมัครบางคนไม่ลงคะแนนให้ตัวเอง และคะแนนของคนบางกลุ่มของผู้ผ่านการคัดเลือกก็มีคะแนนสูงผิดปกติ ซึ่งนายวัชระศรีสารผู้อำนวยการกกต.ขอนแก่นอธิบายค่ะว่าการที่ผู้สมัครไม่ลงคะแนนให้ตัวเองนั้นสามารถทำได้ แต่เมื่อมีผู้ร้องเรียนก็ต้องสอบสวนหาข้อเท็จจริงค่ะ